เธอเธอ
อะไร
ออกมานี่เร็วออกมานี่เร็ว
ไหน แป๊บนึง
ออกมาเร็ว
มีอะไร
ออกมานี่เร็ว
แต่ที่ทำไม
ถ่ายเฉยๆไม่มีอะไรหรอก ออกมา
อะไร
อ่านเธออ่านเธออ่าน
อยู่ข้างๆสิ่งที่มีสาย
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
เขามีเขามีของจะให้ แต่เธออะต้องเป็นคนตามหาว่ามันจะอยู่ตรงไหนเข้าใจปะ
ตามหา
อ่า อันนี้คืออยู่ตรงไหนนะ
อยู่ข้างๆสิ่งที่มีสาย
อ่า เดินหาอะไรที่มีสาย
ปลั๊กไฟ
อ่า หาเลย
สายไฟ
อ่า หาแล้ว
แล้วไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
อ่า ก็ในสิ่งที่มีสายมันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ อ่าฮะ
นี่ถูกแล้ว นี่ก็คือสาย คืออะไรอ่ะ
ฮะ
กีตาร์
คิดดีๆใช่ไหม อ่ะดูก่อนเร็ว
อะไรแล้วทำให้มันยาก
ๆหาเร็ว
เอ้ย อืม อยู่ในที่ที่เป็นสี่เหลี่ยมเก็บอาหารได้อยู่ในที่ที่เป็นสี่เหลี่ยมเก็บอาหารได้
ฮะ อ่ะหาต่อไป ต้องไขปริศนา
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เออ หาไปเรื่อยอะ สี่เหลี่ยมสามารถเก็บอาหารได้
ต้องอยู่ในครัว
อ่ะไปอยู่ในครัวแล้ว
เก็บอาหารได้
อืม หา หา หาไม่เจอทีนี้
สี่เหลี่ยม
สามารถเก็บอาหารได้ อืม คิดดีๆ สามารถเก็บอาหารได้นะ อ่า หาแล้วก็ไม่เจอหรอก
คืออะไรอ่ะอยู่ตรงไหน
หาในตู้เย็นแล้วหนึ่ง
อันนี้ก็สามเหลี่ยม
อ่ะสามเหลี่ยม
แล้วอะไรคือสี่เหลี่ยมอะเนี่ย
สี่เหลี่ยมอยู่ไหน
เอ้ย สี่เหลี่ยมตรงไหนวะเนี่ย
ก็สี่เหลี่ยมไงตู้เย็นอะ ห้าเหลี่ยมใช่ไหมล่ะ อ่า อ่านต่อไป
ตัวเล็กๆน่ารักสามารถใส่เงินได้นี่ไง
มึงไม่สามารถใส่เงินได้นะ ก็คือแบบว่าถ้าเก็บไว้กับมึงก็ไปช้อปปิ้งอย่างเดียวนะ
อะไรวะตัวเล็กๆตัดภาพมาตรงนี้ก่อน
ตัวเล็กๆ ตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่ อ่า ใส่เงินได้ตัวเล็กๆ สามารถใส่เงินได้ค่ะ ตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆ
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆ
สามารถใส่เงินได้ น่ารักด้วย อ่ะ ใบให้
ปลา ปลา
ใบให้ สีฟ้าอ่ะ
มันไม่ใช่
สีฟ้าเร็วๆ เร็ว อ่ะ อ่ะ ใช่ไหม
เจอแล้ว
ไหน
ที่ที่ทำให้เกิดความเย็น
อ่า อะไรบ้างที่ทำให้เกิดความเย็น ในห้องเรามีอะไรบ้าง
พัดลมเหรอ
อ้าว พัดลม คิดด้วยพัดลม อ่ะ พัดลมแล้วหนึ่ง หาอยู่ไหน
มันบ้าบอมาก มันยัดลงไปนี่เหรอเนี่ย
ฮะ ในพัดลมมีจริงไหม ดูดีๆสิ ดูดีๆ งั้นไม่ได้นะ ถ้างั้นอะ
อุ้ยเจอแล้ว
ไหนอะ
นี่ไงถูกไหม อยู่ที่ทำให้เราอุ่น
อยู่ที่ทำให้เราอุ่น
เขียนไม่ถูกวะเนี่ย อะไร ตอนไหนจะหาเจอเนี่ย
โอ้ก็หาไปเถอะ
มันได้จริงปะเนี่ย
ก็หาไปเถอะ เร็วๆ ไม่งั้น จะหมดเวลาแล้วนะ
นี่เหรอเกาะอุ่น อยู่ตรงไหน
หมอนข้างทำให้มึงอุ่นโอ สุดยอด
ชอบเกาะไง
อ่า หาหมอนข้างแล้วหนึ่ง ทำให้อุ่นเหรอหมอนข้างอ่ะ
อืม
โอ้โห มึงมองข้ามนั้นได้ยังไงวะ เร็วๆนะหมดเวลาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
เหลืออีกหนึ่งนาที
แล้วมันอยู่ตรงไหนอะขี้เกียจหาแล้วนะ มันได้จริงไหมเนี่ย
หา
มันคืออะไรอะ
มันได้จริงอยู่แล้วแต่หาเถอะ ถ้าไม่หาก็ไม่ได้นะ อ่า
ดูดิ
ที่ทำให้อุ่น เออ ขี้เกียจใบแล้ว
ขาตั้งกล้อง
ใช่ค่ะ ตั้งกล้อง ชอบไหมดูดีๆหน่อยเร็วๆ ยังไงบ้าง
เดี๋ยวแต่ ขาตั้งกล้องเอามาให้ทำอะไร
จะจะได้ให้เธอแบบว่าถ่ายรูปสวยๆไง เวลาแบบไปเที่ยวไปนู่นนี่นั่นไง
ก็มีเธออยู่แล้วเธอถ่ายให้เขาดิ
ไม่เขาขี้เกียจถ่ายแล้วไง ไหนดูดิ
ทำมาอะไรเนี่ย ที่ห้องก็มี
อ้าวก็ซื้อให้เขาเสียใจนะเนี่ย ซื้อซื้อให้แล้วแบบว่าพูดแบบเนี้ย เออ ชอบไหม
ชอบก็ได้
อ่า เสียใจแล้วนะ
เออชอบ แล้วมันใช้ยังไงเนี่ย
อ่าต่อไปคือยังไง
ในกล่องเหรอ อยู่ในที่ที่มีองศา
ที่ที่มีองศา
อัน แล้วมันจะอีกเยอะไหมเนี่ย
อ่าไม่อีกเยอะหรอกเร็วๆงั้นน่ะ ถ้าพูดไปเนี่ยหมดเวลานะ ถ้าช้า รีบหาเร็วๆลุกๆเร็ว คิดดีๆเร็ว
อยู่ไหน
ๆที่ที่มีองศาน้อง
กล่องอะไร
ที่ที่มีองศาเร็ว เอาเอาเอาดีๆเอาดีๆเร็วๆล้มนะ
อันสุดท้าย
ฮะ รู้สึกไง
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เอ้ย เอาทำไมหน้าแดงอ่ะ ทำไมอ่ะ
ของจริงหรือของปลอมเนี่ย
โอ้ อ่าคิดดูดีๆ
มือสั่น
อย่าสั่นอย่าสั่น โอ้ยิ้มขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าย
ไปซื้อตอนไหน
เขาไม่บอกเราไปซื้อตอนไหน แต่เขาอยากถามว่าสีถูกใจไหม อ่า ไหนดูดิ
ตกใจที่ดูทุกวันเลยเนี่ย
อ่า ไหนขอดูหน่อย อ่ามือสั่นมือสั่นมือสั่น
ไว้ก่อน
ไหนขอดูข้างหลังหน่อยเป็นไงบ้าง
สีเขียว
ว้าวดีใจไหมคะ
ดีใจดิทำไมทำไมอยู่ดีๆซื้อให้อ่ะ
ก็สุขสันต์วันเกิดไง
อืมไปซื้อตอนไหนไม่เห็นรู้เลย
สุข ดีใจไหมคะ
ดีใจดิ
อ่า ถ้าดีใจมาหอมแก้มเขาเร็ว เร็ว โอเค ขอบคุณเขาด้วยเร็ว
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ของปลอมหรือเปล่า
อ่าเขายังพูดว่าของปลอมอยู่